สวัสดีทุกท่านครับ Shock Shop มาแล้วครับนะฮะโอ้โหอีกหนึ่งเรือนครับ วันนี้จะเป็นรุ่น limited นะฮะช่วงนี้ก็จะเน้นๆรุ่น limited หน่อยนะครับ เพราะว่ามีความชอบส่วนตัวเป็นพิเศษนะครับโอ้โหสวยมากนะฮะวันนี้เป็นตัว Casio ครับผม EDIFICE นะฮะเป็น Honda Racing ครับ Limited Edition นะครับครบรอบ ยี่สิบ ปี EDIFICE ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูแบบคร่าวๆก่อนเพราะเดี๋ยวจะให้ไปดูกล่องก่อนแล้วเดี๋ยวมารีวิวตัวนี้กันโอ้โหก่อนจะไปดูนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับโอ้โหสวยมากนะครับสวยมากๆฮะอ่ะเดี๋ยวไปดู อันนี้คือเป็นตัว limited นะครับตัว limited ค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็ราคาก็จะสูงไปตามกาลเวลาของเขานะฮะอันนี้คือกรอบปลอกอะไม่ใช่กรอบนะฮะก็คือตัวกล่องด้านนอกนะครับเป็นกระดาษนะฮะเป็นเป็นเป็นที่หุ้มเฉยๆแล้วก็กล่องเขาเนี่ยจะเป็นลาย Kevlar แบบนี้จะให้ดูก่อนนี่ฮะเป็นลายยาวๆนะครับเป็นกล่องสไตล์แบบยาวๆนี่แบบนี้นะฮะเวลาใส่ปุ๊บนาฬิกาก็จะวางนอนไปอย่างนี้นะฮะซึ่งลวดลายของเขาเนี่ยจะเป็นลาย Kevlar ที่ HONDA ไม่ได้ HONDA ดิคือสายแบบสายที่ชอบรถอ่ะเขาจะชอบมากอะไรที่เป็น Kevlar เนี่ยนะฮะนะฮะซึ่งก็ด้านหน้ากล่องเนี่ยเขาเขียนว่า Honda Racing นะฮะ Limited Edition นะครับตรงนี้โลโก้ HONDA ชัดเจนเลยนะฮะก็คือเป็นการทำงานร่วมกับทีม EDIFICE นะฮะทำงานร่วมกับ HONDA นั่นเองนะครับซึ่งก็มีอยู่หลายรุ่นด้วยกันแต่รุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างสะดุดตาผมมากๆนะฮะชอบมากอยากจะเก็บไว้ใส่เองมากๆแต่ก็ต้องขายเพราะว่าต้องกินเนาะ <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวเรือนกันก่อนนะฮะตัวเรือนเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ฮะคือมันสวยจริงๆครับสวยมากๆครับผมบอกเลยว่ามันหล่อมันเท่นะฮะแล้วมันมีจุดเด่นที่เป็นนาฬิกาที่แบบมีจุดเด่นเยอะมากๆฮะนี่ด้านข้างครับตรงเม็ดมะยมก็จะมีโลโก้ของ EDIFICE อยู่นะครับอ่านะฮะด้านหลังนะครับนี่ Casio นะครับยี่สิบ ปี Anniversary EDIFICE ฮะ HONDA แล้วก็เขียนว่า Sapphire Crystal Solar Power อีกนะฮะโอ้โหเยอะมากให้เต็มมากนะฮะ Japan Move นะครับนี่ด้านข้างก็จะเป็นอ่ารมดำนะครับสแตนเลสรมดำซึ่งผมบอกเลยว่ามันสวยงามมากๆสีมันค่อนข้างที่จะดูแล้วซิ่งมากๆลงตัวมากๆนะฮะด้านหลังนะฮะตรงนี้เราเราจะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยมันเป็นสายผ้าเนาะนะครับสายผ้าทีนี้เนี่ยข้อเสียของสายผ้าแบบอย่างเด่นๆเลยแบบไม่ต้องใช้เวลานานแค่โดนน้ำหรือว่าโดนเหงื่อมันก็มีกลิ่นแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์ไม่ต้องรอให้มันนานก็มีกลิ่นแล้วดังนั้นตรงนี้เนี่ยเขาผ่านคิดเขาผ่านกระบวนการคิดมาแล้วเขาก็เลยทำให้ด้านหลังเนี่ยนะฮะมันเป็นหนังบุด้วยหนังมันก็เลยไม่มีปัญหาเวลาที่เหงื่อเราไปโดนนะครับเพราะฉะนั้นก็จะช่วย save ในเรื่องของกลิ่นตัวสายไปได้พอสมควรนะครับพอสมควรเลยนะฮะสวยงามครับโอ้โหอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนี่นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหนังนะนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเขียนว่า HONDA นะครับแล้วก็มีแท็ก Sapphire Crystal มาให้แล้วก็ตัวสายนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะฮะเดินด้วยด้ายแดงนะครับนี่โอ้โหสีดำฮะเดินด้วยด้ายสีแดงสวยงามนะครับแล้วก็หน้าปัดด้านในเนี่ยดูฮะดูใกล้ๆครับ นี่นะ โอ้โห โลโก้ครับ EDIFICE Casio เป็นสีทอง แล้วก็เขียนคำว่า HONDA Racing ไว้ด้านล่างนะฮะ นะฮะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูในส่วนของวัสดุกันก่อนนะครับ ตัววัสดุนะฮะ ด้านข้างนะครับ ตรง layer ด้านล่างนะฮะ ตรงนี้ที่เป็นชุดใหญ่เลยเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสแตนเลสนะครับ ใช้วิธีการชุบนะครับ สีดำ นะฮะ ชุบสีดำ มันจะออกเป็นสีแบบสีเทาๆหน่อยนะ เรือนจริงๆเนี่ยไม่แน่ใจว่าในกล้องเห็นไหมนะครับ เนี่ย มันจะออกเป็นสีแบบสีโทนเทาๆ เทาเข้มๆนะฮะ สวยมากๆครับ แล้วก็ตัว bezel ตรงนี้นะครับ ที่เราเห็นเป็นลาย Kevlar นะครับ ตรง layer ที่สองด้านบนตรงนี้นะครับ นี่ มันจะเป็นลาย Kevlar นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยใช้วัสดุเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะฮะ ผสมด้วย Kevlar นะครับ นะฮะ คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ผสมด้วย Kevlar นะฮะ ดังนั้นมันจะมีความทนทานมาก แล้วก็มีความเบามากๆ คือตัวคาร์บอนเนี่ย มันก็ใช้ในรถของ HONDA ในบางรุ่นด้วยนะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหม แล้วก็มีลาย Kevlar แบบสวยงามมากครับ คือสายซิ่งเนี่ยชอบมากๆ อะไรที่เป็น Kevlar เนี่ยนะครับ นี่ นี่นะ แล้วก็หน้าปัดด้านในครับ หน้าปัดด้านในเลยนะฮะ เราจะเห็นว่าจะเดินด้วยสีดำแดงตัดกันมาเรื่อยๆ ตรงนี้เนี่ยมันมีที่มาอยู่ครับ ที่มาก็คือเขาพยายามที่จะเอาภาพลักษณ์ของการแข่งรถในสนามแข่งเนี่ยนะฮะ ให้มาอยู่ในหน้าปัดนาฬิกาเรือนนี้ให้หมดนะครับ นอกจากจะเป็นเรื่องของลาย Kevlar นะครับ ที่บ่งบอกถึงรถแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟุตบาทนั่นเองนะฮะ ฟุตบาทที่เราเรียกกันเนี่ยแหละครับ เนี่ยนะฮะ มันจะเป็นลายของฟุตบาทนะครับ ดำสลับกับแดงนะฮะ ซึ่งมันจะเป็น สีของฟุตบาทในสนามแข่งนั่นเองนะครับ ยังไม่หมดแค่นี้ฮะ นอกจากฟุตบาทแล้วนะครับ ตัวหน้าปัดพื้นผิวหน้าปัดด้านในนะครับ เราจะเห็นว่ามันมัน มันจะแบบคล้ายกับพื้นถนนมากๆนะครับ คือตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบให้มันคล้ายกับยางมะตอยนะครับ แต่จริงๆมันไม่ใช่ยางมะตอยนะ แต่ว่ามันคล้ายกับยางมะตอยมากๆนะฮะ คือมันให้ feel อารมณ์เป็นแบบว่าเป็นพื้นถนน เป็นแบบการแข่งขัน เป็นอะไรที่มันเท่ๆหล่อๆนะครับ และก็ตัวสุดท้ายนะครับ layer ด้านบนสุดหรือว่าหน้าปัดตัวนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเขาจะใช้เป็นกระจก sapphire นะฮะ ซึ่งหลายๆคนชอบเพราะว่ากันรอยขีดข่วนได้ดีมากนะครับ แล้วก็เขาจะเคลือบด้วยสารกันแสงสะท้อนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่บนข้อมือแล้วเราดูในที่แดดจัดๆเนี่ยเรือนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ กันแสงสะท้อนได้ดีนะครับ รุ่นนี้ไม่มีเข็มวินาทีมาให้นะครับ ตรงปลายเข็มชั่วโมงแล้วก็เข็มนาทีเนี่ยตรงนี้มีพรายน้ำมาให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตอนท้ายคลิปกันนะ แล้วก็มีช่องบอกวันที่มาให้นะครับ เสียดายผมมีความรู้สึกว่าช่องบอกวันที่มันกลืนไปกับหน้าปัดไปหน่อยนะฮะ มันเล็กด้วยแล้วก็ สีมันกลืนไปด้วยนะฮะ เพราะนั้นอาจจะต้องเพ่งนิดนึงครับ เพ่งนิดนึง ถ้าเกิดเป็นเลขตัวเดียวอ่ะ เดี๋ยววันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าเงี้ยโอเค แต่พอเป็นเลขสองตัวอย่างวันเนี้ย วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะ มัน มัน มันเริ่มจะดูยากนะฮะ ยิ่งดูประมาณเนี้ยอ่ะ ไม่ไกลมาก มันก็อาจจะต้องเพ่งนิดนึง ก็ถือว่าเป็นข้อเสียนิดหน่อย ข้อเสียนิดหน่อย แต่ว่าเทียบกับความหล่อแล้วเนี่ย ผมว่าน่าจ่ายเงินซื้อมาจริงๆนะครับ นะฮะ โอ้โห สวยงามครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยแบบตัวเลขโครโนกราฟนิดหน่อยนะฮะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วก็ อ่าใส่เลขยี่สิบตรงนี้มาเป็นสีเหลืองให้มันดูเหมือนหน้าปัดเรือนไมล์ของรถยนต์ นะครับดูความสวยงามแล้วก็ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบโซล่าด้วยนะครับโอ้โหเยอะมากนะฮะกระจก sapphire crystal นะฮะการตกแต่งที่พยายามเอาภาพลักษณ์ของสนามแข่งรถมาอยู่บนหน้าปัดนาฬิกานะครับแล้วก็บอกวันที่แล้วก็ยังเป็นระบบโซล่าอีกนะฮะคือตัวกินแสงอีกนะฮะคือเรือนนี้เนี่ยโซล่าของเขานะครับถ้าเกิดว่าคุณเก็บเอาไว้ในกล่องนะครับ เอาแบบแบตเต็มๆนะแล้วเก็บไว้ในกล่องเนี่ยแบบไม่โดนแสงเลยไม่เปิดออกมารับกับแสงเลยนะครับตัวนี้จะอยู่ได้ประมาณหกเดือนนะฮะซึ่งถือว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างยาวนานมากนะครับหกเดือนเนี่ย นี่นะฮะโอ้โหสวยครับมันเป็นสีแดง นะครับซึ่งแดงตัดดำเนี่ยมันสวยอยู่แล้วนะฮะมันเป็นสีแดงนะครับถ้าเราเห็นดูในคลิปเนี่ยมันอาจจะออกเป็นสีส้มๆหน่อยแต่ว่ามันเป็นสีแดงซึ่งตัวหน้าปัดเองเนี่ยมันก็จะล้อกับสายนะฮะมันดูไม่ขัดหูขัดตาเลยมันจะไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยนี่ลองดูฮะประมาณนี้เลย นะครับแล้วตรงนี้แบบ Honda Racing แบบชัดเจนมาก ส่วนสายผ้านะครับในบางแบรนด์ ต้องบอกอย่างนี้ในบางแบรนด์เนี่ยนะครับสายผ้ามันจะมีความบางนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าเขาผสม หนังเข้าไปแล้วก็ ผมรู้สึกว่าวัสดุที่เขาเลือกใช้เนี่ยมันไม่ได้กองแก๊งเลยนะครับมันดูดีมากเลยนะฮะผมชอบรีวิวนาฬิกาที่เป็นรุ่น limited มากเลยเพราะว่า ผมว่ารายละเอียดมันจะดีกว่านาฬิกาทั่วไปมากๆนะครับทั้งในเรื่องของ story ต่างๆแล้วก็วัสดุที่เขาเลือกใช้เนี่ยผมว่าเรือนนี้เนี่ยมันเหมาะสมกับราคาที่ประมาณหมื่นน่ะหมื่นนิดๆนะครับแล้วก็มันก็เริ่มที่จะหายากแล้วด้วยตอนนี้นะฮะโอ้โหเพราะฉะนั้นใครอยากเป็นเจ้าของก็จัดเลยนะครับขายของนิดนึงขายของนิดนึง อ่ะเดี๋ยวมาถึงนี้เดี๋ยวเราจะลองไปหมุนเข็มดูนะครับจะดูความลื่นความกลืนของมือนิดหน่อยนะ กดเข้าไป นะ อ่าถ้าถ้าเราหมุนแค่ครึ่งเดียวเนี่ยแล้วเราหมุนทวนเข็มนาฬิกาอย่างเงี้ยตามเข็มไม่ใช่ทวนเข็มมันจะเป็นการตั้งวันที่เห็นไหมอ่าเห็นไหมถ้าเกิดเป็นเลขตัวเดียวเนี่ยนะครับมันก็โอเคมันก็ดูได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นหลักเลขสองตัวขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะต้องต้องเพ่งนิดหน่อยนะเพราะว่าช่องมันค่อนข้างเล็กแล้วก็สีก็กลืนด้วยนะครับถ้าเราดึงอีกจังหวะหนึ่งก็คือดึงจนสุดเนี่ยจะเป็นการตั้งเข็ม feeling การหมุนค่อนข้างมีความหนืดนะครับมีความหนืดใช้ได้เลยนะฮะซึ่งตรงนี้ผมเข้าใจว่าเขาก็พยายามที่จะทำให้มันกันน้ำได้ดีแหละนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะเราไม่ได้ไปหมุนมันตลอดทั้งวันเนาะ โลโก้สีทองนะฮะตัดกับสีดำแบบชัดเจนมากนะครับ ตอนนี้เนี่ยดึงออกก็เนี่ยฮะเข็มเล็กๆก็จะเดิน โอ้โหดีมากฮะดีมากดีมาก กันน้ำลึกนะครับอยู่ที่ระดับหนึ่งร้อยเมตรนะพลังงานแสงอาทิตย์นะครับแล้วก็บอกบอกเวลาแบบปกติเลยนะครับแล้วก็มีอะไรอีกไหมนอกจากวัสดุต่างๆแล้วก็ไม่มีนะครับในส่วนของน้ำหนักของนาฬิกาต้องบอกว่ามันจะ มันจะไม่หนักนะ แต่มันก็ไม่เบาผมว่ามันมีความรู้สึกว่ามันกลางๆนะครับกลางๆนะไม่หนัก แล้วก็ไม่เบาก็แล้วก็มันบางมากนะครับนี่ เดี๋ยวนี้เนี่ยนาฬิกาสลิมแบบนี้เนี่ยมาแรงมากนะครับ นี่ดูเต็มๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูพรายน้ำเขานิดนึงว่าถ้าอยู่ในที่มืดเนี่ยมันจะคาดหวังได้ขนาดไหน นี่ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ อาจจะไม่ได้เด่นมากเรื่องพรายน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะมีจุดติอยู่สองจุดก็คือช่องบอกวันที่แล้วก็พรายน้ำที่ปลายเข็มเนี่ยไม่ได้ไม่ได้สว่างมากถ้าจริงๆถ้าให้มา จัดเต็มกว่านี้สักหน่อยก็น่าจะโอเคนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อให้ดูครับ นี่ประมาณนี้ฮะ ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่านาฬิกาที่เป็นสลิมแล้วก็รูปทรงที่ที่มันแบบมันเป็นอย่างเงี้ยนาฬิกาผู้ชายอ่ะยุคนี้มันเป็นอย่างนี้คือมันสวยมาก มันเป็นอะไรที่แบบลงตัวมาก แล้วก็ขนาดหน้าปัดผมรู้สึกว่ามันพอดีมากนะครับ แล้วก็พอขึ้นข้อจริงๆเนี่ย รู้สึกว่าเบาเลย เมื่อกี้ยังรู้สึกว่าตอนถือเนี่ยมันยังรู้สึกว่าแบบมันกลางๆนะไม่เบามากไม่หนักมาก แต่พอขึ้นข้อเนี่ยรู้สึกว่ามันมันใส่สบายมาก แล้วก็สายก็ด้านหลังมันเป็นหนังนะ มันก็เลยไม่ได้แข็งนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแข็งจนบาดข้อมืออะไรแต่อย่างใดเลยดีมากนะครับ โอ้โลโก้ EDIFICE สีทองชัดมากนะฮะยางมะตอยครับ ยางมะตอยที่พื้นผิวหน้าปัดเห็นไหมกระจก sapphire ด้วยโอ้โหดีมากนะฮะ อ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากได้นะครับก็ ตอนนี้นะครับโปรโมทกลุ่มนิดนึงผมได้เปิดกลุ่มนาฬิกา limited นะครับ ซึ่งไม่ได้มีเฉพาะ Casio นะ ก็จะมีหลาย ๆ แบรนด์นะครับ ที่เป็นรุ่นที่หายากกับ limited เท่านั้นนะครับ ที่โพสต์ขายอยู่มันก็จะมีแบบละเรือนสองเรือนไม่เกินห้าเรือนอะนะฮะ เพราะมันหาไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครอยากจะเข้ากลุ่ม ไลน์ Open Chat นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ถ้าเกิดยังไม่อยากได้นาฬิกาเนี่ยก็ให้ปิดการแจ้งเตือนไว้ก่อน เพราะว่าผมจะโพสต์วันละประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นก็เข้าไปเลื่อนดูในโน้ตได้เลยใครอยากเข้านะครับ แล้วก็ใครอยากซื้อก็ ทักมาได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ข้อมูลตรงไหนที่ว่าไม่ถูกต้องหรือว่าตกหล่นต้องขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ